สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้มาที่ร้านในอินนะฮะปตท.ราชพฤกษ์ ใช่ไหม ประกายดาวนี่เป็นร้านหนังสือประจำของผมนะครับ เวลาผมมาที่ร้านนายอิน แห่งเนี้ยผมมีความรู้สึก อบอุ่นนะฮะอบอุ่น สามารถจะเลือกซื้อ หาหนังสือได้อย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม 2564 ครับ ก็มาซื้อหนังสือ ไปให้แฟนรายการได้ชมกันนะครับ นี่ก็ เป็น สิ่งที่แฟนรายการทุกท่านสนับสนุนอุดหนุนมา ซื้อของ บางทีก็ให้เป็นค่ากาแฟมานะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะซื้อหนังสือ นี่ครับ เล่มนี้เลยปลดแอกชาติจะเอาไปอ่านให้แฟนรายการฟังเล่มนี้ดีมากนะครับ ของศิลปวัฒนธรรมนะฮะ จากศักดินาราชาชาตินิยมหนึ่งเล่มนะครับหนึ่งเล่ม แล้วก็อันนี้ก็ในฐานะที่ ทำงานให้ททท.มาเยอะนะครับ การท่องเที่ยวประเทศไทย อนุสารอสทครับนี่ฮะเล่มใหม่พฤษภาคม จากป่าสู่ทะเลครับ นี่ครับหนึ่งเล่ม แล้วก็เล่มนี้น่าสนใจมากเคยซื้อมาแล้วหนึ่งเล่มครับ ชื่อ The Rules of Contagion นะฮะระเบียบแห่งการระบาดนี่ก็ไปมอบให้เขาละ นี่ก็ถือโอกาสอีกหนึ่งเล่มครับ พวกนี้ก็จะมีสวดมนต์นะฮะมีสวดมนต์ใช่ไหม สวดมนต์อะไรอ่ะสวดมนต์ไล่โควิดนะครับ แต่จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ก็เล็งมานานนะครับ ชื่อ Grief Works นะครับ Series of Life Death and Surviving คู่มือหัวใจสลายครับของคุณจูเลียซาลมอนซาเมล ซามัว เราจะมาดูกันว่า เวลาเราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เป็น ที่รักที่พอใจของเราเนี่ย เราจะมี อะไรที่ป้องกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการสูญเสียกันเยอะ loss นะฮะในวัยที่ เรากำลังต้องสูญเสียนะครับเขาจะมี ในเชิงของจิตวิทยา เขา ที่ไม่ใช่เชิงศาสนานะครับ เขาจะมีมุมมองอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจครับเขาลดพอดีเลยนะครับ แลวังหลังตำหนักนะฮะแลวังหลังตำหนัก เป็นแลวังหลังตำหนัก เขาลด 50% เลยนะใช่ไหมจะ 50% ก็น่าสนใจนะครับ ก็ ซื้อไปเลย คือจริงๆผมตั้งใจจะมา อะไรอ่ะภรรยาเจ้านะฮะเป็นนิตยสารศิลปวัฒนธรรมมาเอา นำให้แฟนรายการอ่านแต่ว่าปรากฏว่าไม่มีครับ ยังไม่เข้าอีกสั
จะไม่พรุ่งนี้ก็วัน
กวันสองวันฮะ วันสองวันก็เอาเล่มนี้ไปก่อนละกันนะครับ นี่ฮะ แลวังหลังตำหนักน่าสนใจนะครับ เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจ้าในฝ่ายในของสยาม โอ้ นะครับ อย่าลืมรถให้พี่นะ 099 210 ค่ะ ครับ เหลือเท่าไหร่จ๊ะไอ้นี่ด้วย
อ๋ออันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ด้วย
อันนี้ยัง
ทั้งหมด5เล่มนะครับ5เล่มก็ สนนราคาอยู่ที่ 1,346 บาท ครับก็ ซื้อเพิ่มไปอีกเล่มครับแฟนรายการทั้งหมดก็
มีหมดโอสอง แล้วก็มีของอาทิตย์ตอนแรก
1,439 บาทครับ
โอเคเดี๋ยวหาหมดตามเอ้ย หาหมดแล้ว หาหมดแล้ว นี่ก็มาเลย
เรียบร้อยครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับแฟนรายการครับ ก็เดินออกจากร้านนะครับร้านเดี๋ยวนี้ ทุกที่ ไม่มีถุง ให้นะครับ <laughs> ต้องถือเองนะฮะ ก็ในหนังสือไปเพื่อ เป็นความรู้อ่านแล้วก็ จะได้รีวิวให้แฟนรายการนะครับ มีหนังสืออะไรดีๆบ้างที่เราจะได้ เพิ่มพูนความรู้ของตัวเองนะครับขอบคุณ แฟนรายการทุกท่านนะครับที่สนับสนุนสินค้า มาและทำให้ผมได้มีเงินนะครับมาซื้อหนังสือเหล่านี้นะครับ นี่ฮะก็เปิด เราไม่มี ไอ้ ถุงพลาสติกฮะก็อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับที่ได้สนับสนุน สินค้าช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิลส์มาร์กหน้าใจไหมทองคำ เครื่องออกซิเจนปลายนิ้ว น้ำยาบ้วนปากน้ำพริก แคบหมูสาหร่ายทุกอย่างครับที่แฟนการสนับสนุนมาส่วนหนึ่งก็มาเป็นหนังสืออย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ